จะเป็นปัญหาในทุกปี ซึ่งปัจจุบันโรคติดต่อนำโดยยุงลายสามารถเกิดได้ตลอดทั้งปี และจะระบาดในช่วงหน้าฝนตามธรรมชาติของโรคโดยเฉพาะโรคไข้เลือดออก ซึ่งเราสามารถป้องกันและควบคุมโรคได้ โดยอาศัยความร่วมมือและการบูรณาการจากประชาชน และภาคีเครือข่ายด้านสุขภาพดังกล่าวจึงได้จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ความรู้เรื่องโรคไข้เลือดออก จากโรคไข้เลือดออก สามารถใช้สารเคมีและอุปกรณ์ในการกำจัดยุงตัวเต็มวัย เพื่อควบคุมโรคติดต่อที่เกิดในชุมชนได้ทันท่วงที 60 คน โดยได้รับการอุดหนุนเงินงบประมาณจากกองทุนพัฒนาโรงไฟฟ้า เขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่าน
การตัดวงจรของพาหะนำโรค และการร่วมมือร่วมใจของประชาชน ในชุมชนอีกทั้งการโรคเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กับผมในนามเทศบาลตำบลทับมา ขอขอบคุณทีมวิทยากรจากโรงพยาบาลระยอง ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ ด้านโรคติดต่อ นำโดย องค์เชิงปฏิบัติการและควบคุมโรคไข้เลือดออก ภายใต้โครงการป้องกันและควบคุมโรคที่เกิดจากยุงลายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ณ บัดนี้ครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
มองดังตามมอง mini heart หน่อยนิดนึงค่ะ
ขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ใบให้แล้วค่ะ ซิก้าใช่ไหมคะแล้วก็มีชิคุนกุนย่า ใช่มีหลายโรคเนาะเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวพึ่งก็จะ ในเรื่องของการบรรยายนะตัวอย่างมาให้ดูนะคะซึ่งทางเราไม่ได้แจกนะคะเพราะว่าทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้รับการสนับสนุนค่ะขาดแคลนเช่นเดียวกันเราก็ต้องขอรับการอนุเคราะห์จากทางเทศบาลนครระยองเหมือนกันเวลาเราลงไปควบคุมโรคเกี่ยวกับไข้เลือดออกนะคะก็จะเป็นทรายเบตนะคะแล้วก็กยทากันยุงนะคะอันนี้โฆษณาบ่อยๆเนาะ